โอ้ยอาจารย์ครับ
ฮะ
เอ็นแม่นหยังนี่ครับ
กีตาร์บ่
บ่นี่รุ่นใดนี่
โอ้อันนี้บ่
ครับ
ของเล่นฝรั่งเขาดอกนี่
โอ้ย
พอดี เขาไปในร้านบาง 2-3 มื้อนี่ว่า เอามาเนี่ยเด็ดๆว่าซั่น
ครับ
จักมันเอาแบบใดมาเด็ดๆว่าซั่น
ครับผม
ก็เลยว่ามีที่นี่แหละมันว่าเด็ดสุดเลยมันว่าอิหยังล่ะมัน16ได้ยินแต่ว่า16คุ้นๆหู
คือปุ๋ยนี่บ่16 16 8ไปจั่งซั้นบ่หรือจั่งใด
เออสูตรกลัวมันสูตรปุ๋ยมันก็สิเด็ดคือปุ๋ยแหละ16 16 8 ห่วย
โอ้ ข้าวก็งามเดะเนาะครับเนาะ
ก็เลยว่าจัดมาตัวละน้องว่าซั่น ราคาก็50,000
โอ้
แม่นบ่ตัวว่าดีบ่
เข้าท่าที่เขาโฆษณาอาทิตย์ที่แล้วนี่แม่นบ่ครับนี่
แม่นนี่ล่ะ
ที่ว่าออกอาทิตย์หนึ่งนี่
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
อืม
รายการอยู่
โอ้ได้การขนาดบัดนี้เขาเล่นจั่งใดนี่ครับ
ฮะ
เขาเล่นจั่งใดบัดนี้
มันก็สิบ่ อยู่ขึ้นอยู่ลงคือกันนะบ่ โอ้
ลองเล่นให้ผมเบิ่งแหน่ครับ อยากเห็นน่ะนะ
โอ้โหสิเล่นบ่เป็นคือกันมีแต่ภาษาฝรั่งโอ้บ่เล่นหัวมันก็ทิ้งมันโลดเว้ย
แน่ คือไปถิ้มแนวนั้นของแพงเดะอาจารย์
ไปโลดย่างหัวมัน
โอ้